ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะเราสู่ช่อง Puifaii day นะคะ อาจจะว่าเกี่ยวกับทุกทุกคนนะคะ เป็นนักศึกษาแล้วค่ะ นอกจากนี้ทุกคนเป็นนักศึกษาจะว่าที่สำคัญแล้วว่าจะเป็นได้อย่างไรบ้างนะคะ ความฝันอย่างแท้จริงทุกคนใส่ชุดนักศึกษาแล้วว่าเกี่ยวกับนักศึกษา ซึ่งจริงๆยังแน่นอนจะว่าเกี่ยวกับชุดนักศึกษา เพราะฉะนั้นแล้วทราบเหมือนกันว่าทุกคนใส่ชุดนี้จะเป็นทุกคนเป็นนิสิตกับนักศึกษาแล้วจ้า นะคะไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะทุกๆคนเป็นนิสิตกับทุกๆคนเป็นนักศึกษาแล้วนะคะ ซึ่งทั้งมหาลัยรัฐบาลและมหาลัยเอกชนทุกที่ทุกจังหวัดด้วยว่าเหตุการณ์แต่ว่ามีใครหลายคนคะมีใครสรุปด้วยว่าทราบเหมือนกันว่า ทุกคนจะเป็นนักศึกษาหรือจะเป็นนิสิตก็ได้นะคะแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวที่มหาลัยและที่วิทยาลัยและทุกสถาบันและโรงเรียนต่างๆว่าเป็นอย่างเข้มแข็งมากขึ้นและว่าจะไปพบกับด้วยว่าสร้างสรรค์อย่างแท้จริงได้หรือไม่ว่าเฉพาะตัวหนูด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็คือทุกๆคนมีความหมายใจกล้าหาญแกร่งว่าให้ชัดเจนมากขึ้นก็และรวมทั้งรัฐและเอกชนก็ได้แต่ว่ามีความใฝ่ฝันได้ทั้งแท้จริงกล่าวว่ามีหมายถึงเป็นนิสิตกับนักศึกษานะคะจะว่า พวกมหาลัยทุกมหาลัยสถาบันทุกสถาบันก็ได้เลย แต่ว่ามีความสุขว่าความเบิกบานใจประดาใจว่ามีความเข้มแข็งกล้าหาญว่ามันจะบอกว่ามีความเกรงใจว่ามีทุกอย่างมากขึ้นด้วยจ้านอกจากนี้นะคะจะเป็นทุกคนมีหมีมีตุ๊กตาหมีจะเป็นตุ๊กตาหมีสีแดงกับตุ๊กตาหมีสีขาวตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลแล้วก็ตุ๊กตาหมีสีชมพูซึ่งว่าทุกคนเป็นนิสิตและเป็นนักศึกษาของเราทุกๆคนนะคะเรียนมหาลัยขึ้นปี2แล้วค่ะปีหน้าจะขึ้นปี3แล้วนะคะซึ่งขอจากด้วยว่ามีความจะเรียนต่อมหาลัยแล้วจะเรียนต่อปวสเรียนต่อปริญญาตรีเรียนต่อประกาศนียบัตรเรียนต่อปริญญาโทเรียนต่อปริญญาเอกก็ได้ว่ามีความด้วยใส่แค่เรียนต่อปวชเรียนต่อ ที่นั่นด้วยประกาศวิชาชีพครูก็ได้ แล้วจะว่าเป็นวิชาชีพครูก็ได้เราจะเป็นเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพครูแล้วจากนั้นว่ามีความด้วย ความหลายคำก็มีความด้วยว่าเป็นนิสิตกับเป็นนักศึกษาของเราเฉพาะอายุ 16 17 18 19 20 21 22 23 ปีเรียนขึ้นปีหนึ่งนะคะส่วนปี 4ก็จบตอนอายุ 21 22ก็ได้นะคะว่ามีความด้วยว่า เรียนมหาลัยเรียนคณะไหนเรียนสาขาไหนเรียนทุกที่ไหนบ้างเรียนที่ไหนเรียนสถานะไปไหนบ้างนะคะแล้วว่ามีความด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะว่าเกี่ยวกับนิสิตและนักศึกษามีข้อความบางด้วยว่าลากจะว่าเกิดขึ้นได้ท้องถิ่นลากจะว่ามีความด้วยว่า ทุกเพื่อนๆและทุกๆคนดูรายการตีท้ายครัวคือพิธีกรคือพี่ปอณัฐวุฒิสกิจใจกับ แล้วถ้าเป็นพี่วิลลี่แมคอินทอชแต่ว่าปีนี้มีตีท้ายครัวแล้วทางช่อง3นะคะวันอาทิตย์นะคะ ประมาณ 14ว่าไปประมาณบ่าย 2 โมง 5 นาทีนะคะ ก็มีความทุกๆคนดูด้วยว่า อาทิตย์นี้มีติดูมีตีท้ายครัวคือ i4 East นะคะก็คือนักเราก็คือเจมส์เรืองศักดิ์ด้วยจ้า ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ทุกๆคนดูรายการตีท้ายครัวช่อง3ดูรายการตีท้ายครัวด้วยว่าเป็นหลังด้วยจ้าว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อย่างไรคะนะคะ นอกจากนี้นะคะ เกี่ยวกับเพื่อนๆหนูใส่ชุดนิสิตกับชุดนักศึกษานะคะแต่ว่าเพราะว่าจะเป็นในที่มหาลัยมันในปทุมธานีก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยปทุมธานี แล้วก็มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพแล้วก็มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับแล้วก็มหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระราชูปถัมภ์แล้วก็ในมหาวิทยาลัยชินวัตรนะคะ ก็คือที่ปทุมธานีก็มีอีกจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับมหาลัย นะคะว่าเยอะอีกนะคะ ก็มี ในที่ปทุมธานีก็คือมหาลัยอีกด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะ ก็มีคนด้วยในเรียนในที่ปทุมธานีก็มีก็คือ เพราะว่าก็ประมาณนี้นะคะ มหาวิทยาลัย ประมาณนี้ค่ะแล้วถ้าเป็นเกี่ยวกับมหาลัยและก็มหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องใส่ชุดนักศึกษาและชุดนิสิตต่างๆ ซึ่งและภูมิใจว่าเรียนต่อที่จะประมาณนี้นะคะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ก็คือ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกก็มีอะไรอีก แบบว่าเหียอีกด้วยนะคะแต่ว่าเรียนมหาลัยก็ทุกคณะทุกสาขาด้วยซึ่ง แล้วแต่ว่า อะไรอีกประมาณนี้คือ แล้วก็เรียนที่วิทยาลัยเวสเทิร์นของเราซึ่งด้วยมีความได้นะด้วยจ้าซึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นนักศึกนิสิตกับนักศึกษาแล้วค่ะ ส่วนทุกๆคนเป็นนิสิตกับนักศึกษาแล้วจ้ามีความด้วยว่าจะเป็นที่ความทัดจริงได้ใจกล้าหาญว่ามีผู้นำผู้แต่งให้ด้วยนะคะแต่ว่ามีความเกิดขึ้นและให้จากการมากขึ้นว่าสู้ตัวตรวจสอบสภาพร่างกายแต่ว่ามีความด้วยว่าเป็นให้ตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆจะได้เรียนมหาลัยแล้วค่ะถ้าเรียนจบปริญญาตรีเสร็จแล้วแล้วก็จะเรียนต่อปริญญาโทไปเลยจ้าปิดท้ายกันด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเราทุกๆคนใส่ชุดนิสิตกับทุกๆคนใส่ชุดนักศึกษา เพื่อนๆใส่ชุดนิสิตแล้วก็เพื่อนๆใส่ชุดนักศึกษาไปเลยนะคะ แต่ว่ามีความรู้ใส่เกรงอย่างไรนะคะ แต่ว่ามีความสมองมีความรู้และเกี่ยวกับเรื่องว่าเฉพาะตัวหิวด้วย ซึ่งมีความเฉพาะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ได้และจากนั้นด้วยว่าเป็นไกลเหมือนเดิม แต่ว่าตัวคณะด้วยว่าจากคนที่มาขึ้นไกลที่ผู้แต่งและผู้ชื่อประมาณนี้ด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆล่ะคะเกี่ยวกับเพื่อนๆและทุกๆคนเป็นนิสิตกับนักศึกษาแล้วค่ะ นอกจากหนูว่ามันคือเป็นนิสิตกับเป็นนักศึกษาของเราซึ่งอาจจะเป็นได้อย่างไร จะเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเรียนต่อประกาศนียบัตรวิชาชีพครูก็ได้อาจจะว่ามีความชัดเจนในมากมายนะคะแต่ว่ามีความใจกล้าหาญแต่ว่ามีความทุกคนจะได้เรียนต่อจะได้ตั้งใจเรียนแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่องหนูนะคะชื่อว่า Puifaii day นะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะทุกคนติดตามด้วยนะคะจะได้เป็นหลานคนแล้วนะคะก็คือมีความจับเห็นว่าเหตุการณ์สับสนด้วยว่าอาจชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ได้มากขึ้นว่าเฉพาะตัวหนูเฉพาะตัวเราเองแล้วว่ามีความได้ค่ะแต่ว่าพบกันด้วยมีความชื่นเดิมค่ะอย่าลืมกดแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย